อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สลามมายังนักเรียนชั้น ม.6 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวิชาฟิกห์นะครับ วิชาฟิกห์อัลยากูตนะครับ หน้าที่ 158 วันนี้เรามาเรียนเรื่องอัลอีลาอูนะครับ หน้าที่ 158 วิชาฟิกห์อัลยากูต หน้าที่ 158 วันนี้เรียนเรื่องอัลอีลาอู อัลอีลานะครับ ซึ่งก็อยู่ในรอบอเกี่ยวกับเรื่องของมุนากะฮัต เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับ เมื่อไรที่เรามีครอบครัวแต่งงานนะครับ มันก็จะมีฮุกกลมหลายๆ ฮุกกลมนะครับ ที่เราจะต้องทราบด้วยนะครับ จะต้องเรียนรู้นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เรื่องตอลักก็เรียนมาแล้วนะครับ การหย่าร้าง เรื่องซิฮาร์ การเปรียบเทียบภรรยากับมะฮรอมนะครับ แล้วก็มาสัปดาห์นี้ก็อัลอีลาอู อีละ อีละก็คือการสาบานนะครับ ดูนะครับ อีละการสาบานนี้อย่างไรนะครับ ถ้าเกิดขึ้นเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ อัลอีลาอู ลุกอตัน อีละ pado lughah อีละตามหลักภาษานะครับ ถ้าเราแปลตรงๆ ตามหลักภาษานะครับ อัลฮาลิฟู อัลฮาลิฟู sumpah ก็คือการสาบานนะครับ อันนั้นตามหลักภาษาแปลตรงๆ เลยนะครับ อีละก็คือการสาบาน วะชะรอัน dan pada syarak ตามหลักชะเราะห์ ก็คือตามหลักกฎหมายอิสลามนะครับ ตามหลักวิชาการอิสลาม อีละคืออะไร Halifu zaujin alal imtina'i min wat'i zaujatihi mutlaqan au aksara min arba'ati ashhurin ครับ Halifu zaujin sumpah oleh suami สามีทำการสาบานนะครับ สาบานนี้ alal imtina'i di atas menegoh สาบานห้ามตัวเอง ห้ามจากอะไร Min wat'i zaujatihi daripada mewati akan isterinya az-zauji จากการมีเพศสัมพันธ์กับภรรยา อันนี้ในกรณีที่สามีห้ามตัวเอง สามีนี้สาบานห้ามตัวเองจากการมีเพศสัมพันธ์กับภรรยา Mutlaqan semata-mata มุตลากอน semata-mata คือไม่ได้กำหนดเวลาก็เป็นอีละเหมือนกัน มุตลากอนก็คือไม่ได้กำหนดเวลาว่ากี่วันกี่เดือนนะครับ เอาอักซารอ atawa terlebih banyak หรือว่ากำหนดเวลามากกว่า มินอาร์บะอะตีอัชฮุริน daripada 4 bulan หรือว่ามากกว่า4เดือน นะครับนั่นคือตามหลักวิชาการสรุปแล้วนะครับอีละตามหลักวิชาการศาสนาก็คือสามีสาบาน ว่าจะไม่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขาเกิน4เดือนนะครับ ถ้าหากว่าสามีสาบานออกมาอย่างนี้นะครับก็เป็นอีละทันทีนะครับ ก็เป็นฮุกมอีละดูนะครับว่าองค์ประกอบของอีละที่จะเป็นอีละขึ้นมาได้นี่มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ หัวข้อที่2นะครับอัรกานุลอีลาอี segala rukun-rukun ila บรรดารุกลบรรดาองค์ประกอบของอีละนะครับการสาบานนี้อัรกานุลอีลาอี segala rukun-rukun ila sittatun ialah enam มี6ประการนะครับ องค์ประกอบที่จะเป็นอีละนะครับ อีละนี่คือการสาบานว่าไม่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาเกิน4เดือนถ้าหากว่าสาบานอย่างอื่นเขาเรียกว่าอัลฮาลิฟูนั้นสาบานอย่างอื่นแต่เมื่อใดที่สาบานว่าจะไม่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาเกิน4เดือนนี้ เขาเรียกว่าอีละนะครับจำให้ดีนะครับความแตกต่างระหว่างสาบาน ธรรมดาทั่วไปกับสาบานไม่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยานะครับถ้าสาบานทั่วไปนี้เขาเรียกว่าอัลฮาลิฟู นะครับซุมปอ ถ้าหากว่าสาบานไม่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาเกิน4เดือนก็ เขาเรียกว่าอีละนะครับ องค์ประกอบของอีละนะครับที่จะเป็นฮุกกมอีละนี้สิตตะตนอีละอันนำ6ประการนะครับ ดูนะครับข้อแรกมะฮลูพนบิฮีหนึ่งจะต้องมีมะฮลูพนบิฮี Barang yang disumpah dengan barang สิ่งที่เรานำมาสาบานนะครับ ก็คือเช่นชื่อของอัลลอฮ์นะครับ วัลลอฮีชื่อของอัลลอฮ์อย่างนั้นนั้นเขาเรียกว่ามะฮลูพนบิ สิ่งที่เรานำมาสาบานเช่นชื่อของอัลลอฮ์ สองวะมะฮลูพนอะลัยฮิประการที่สองจะต้องมีมะฮลูพนอะลัย มะฮลูฟุนอะลัย benda yang disumpah di atasnya benda สิ่งที่เราสาบานบนมัน ก็คือ ไม่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยา นั่นเขาเรียกว่ามะฮลูฟุนอะลัยจะต้องมีด้วย ในคำสาบานของเรา ไม่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยา 3 วะมุดดะตุน dan masa 3จะต้องกำหนดเวลา ว่ากี่วันกี่ปีกี่เดือนนะครับ ซึ่งจะเป็นอีละก็จะต้อง4เดือนขึ้นไปนะครับ 4 วะซีกอตุน dan sighah 4 วะซีกอตุน dan sighah จะต้องมีคำกล่าว วะซีกอตุนซีกอจะต้องมีคำกล่าวก็คือคำพูดออกมานะครับจากสามีนะครับ5 วะซาจุน suami จะต้องมีสามีนะครับ6 วะซาจาตุน dan isteri จะต้องมี ภรรยานะครับอันนี้จะเป็นอีละนะครับจะต้องมากกว่า4เดือน ของเมื่อตะกี้นะครับตะเรฟหรือว่าคำนิยามที่ว่าชาร์อันมุตละกอน ไม่กำหนดเวลาก็คือเช่นตลอดไปอย่างนั้นนะครับ หรือว่ามากกว่า4เดือนว่าตลอดไป เช่นนายกบอกว่าฉันจะไม่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของฉันตลอดไปเขาไม่ได้กำหนดเวลาว่ากี่เดือนนะครับแต่เขาบอกว่าตลอดไปหมายถึงว่าตลอดไปหรือว่าตลอดชีวิตหมายถึงว่ามากกว่า4เดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีละเหมือนกันนะครับถ้ากล่าวอย่างนั้นหรือว่า บอกว่า4เดือนหรือว่ามากกว่า4เดือนก็เป็นเหมือนกันนะครับหรือว่าตลอดไปตลอดชีวิตตลอดทั้งปีก็เป็นเหมือนกันนะครับอีละแต่ถ้าหากว่าไม่ถึง4เดือนก็ไม่เป็นฮุกมอีละเพราะว่าจะเป็นฮุกมอีละจะต้องมุดดาตันกำหนดเวลาด้วยกำหนดเวลาตอนนี้ก็อักซารอมินอารบะอาตีอัชอุเรนมากกว่า4เดือน4เดือน1วัน4เดือน2วันแต่ว่ามากกว่า4เดือนจะเป็นอีละนะครับ ดูนะครับรุกนอีละมี6ประการนะครับ1มะลูพนบิ2มะลูพนอะไล3มุดดาตุน4ซีกอตุน5ซาวจุน6ซาวญาตุนนะครับ เอาดูนะครับคำอธิบายแต่ละหัวข้อขององค์ประกอบนะครับชารตุลมะลูพีบิฮิ ชารัตมะลูพีบิฮิเงื่อนไขของมะลู bih เงื่อนไขของสิ่งที่เรานำมาสาบานกับสิ่งนั้น Syartul mahlufi bihi kaunuhu isman, keadaannya mahluf bih isman namo จะต้องเป็นชื่อ au sifatan atau sifat หรือว่าเป็นคุณลักษณะ lillahi ta'ala bagi Allah เป็นลักษณะสำหรับอัลลอฮ์ก็ได้นะครับ เป็นชื่อของอัลลอฮ์ เช่นว่าชื่อว่าอัลลอฮ์ วัลลอฮิ นั่นชื่อของอัลลอฮ์ หรือว่าเป็นซิฟาต ลักษณะ กับซิฟาตกุดราตกับอิรอดาตก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็เข้าในมะฮลูฟบิ สาบาน Awiltizama ma yalzamu atawa melazim barang yang lazim lah ia หรือว่าเราพูดสิ่งที่เป็นวาญิบมาลาซิม ทำให้เป็นวาญิบ เช่นถ้าเป็นภาษาอาหรับว่าอะลัยฮิ หรือว่าภาษาไทยว่าจำเป็นสำหรับฉัน วาญิบสำหรับฉัน ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เอาดูเงื่อนไขต่อไปนะครับ Syartul mahlufi alaihi syarat mahluf alaih เงื่อนไขของมะฮลูฟอะลัย มะฮลูฟอะลัยก็คือ barang yang disumpah di atas barang สิ่งที่เราสาบานบนมันนะครับ ก็คือ ayyakuna bahawa adalah ia mahluf alaih tarka wat'in syar'iyyin meninggalkan wati yang bahasa syarak ก็คือการละทิ้งมีเพศสัมพันธ์ตามหลักชะเราะห์ ก็คือการละทิ้งการมีเพศสัมพันธ์ตามหลักชะเราะห์นะครับ ก็คือไม่ใช่ว่ามีเพศสัมพันธ์ละทิ้งมีเพศสัมพันธ์ตอนมีประจำเดือน ตอนมีนิฟาส ตอนฮารัม อันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็คือตามหลักชะเราะห์นะครับ ที่ชะเราะห์อนุญาตให้มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาได้ในช่วงไหน เราก็สาบานจะไม่มีเพศสัมพันธ์นะครับ ถ้าหากว่าเราสาบาน เราบอกว่าสาบานว่าไม่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาในช่วงภรรยามีประจำเดือน อันนี้ก็ไม่นะครับ เพราะว่าตามหลักชะเราะห์ก็ฮารัมอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ Syartul muddati syarat masa เงื่อนไขของเวลานะครับ องค์ประกอบข้อที่ 3 นะครับ Syartul muddati เงื่อนไขของเวลา an tazida bahawa Lebih lah ia al-muddah ก็คือเวลานี้จะต้องเกิน ala arba'ati ashhurin di atas 4 bulan เกิน 4 เดือนนะครับ ถ้าไม่ถึง 4 เดือนก็ไม่เป็นอีละนะครับ ชารัตจะต้องเกิน 4 เดือนนะครับถ้าเกิน 4 เดือนนี้ 4 เดือน 1 วัน 4 เดือน 2 วัน แล้วแต่หรือว่า 5 เดือน 6 เดือน แต่ว่าเกิน 4 เดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีละนะครับ เงื่อนไขของเวลา Syartus sighati syarat sighah เงื่อนไขของคำกล่าว คำกล่าวหรือว่าคำพูดที่จะเป็นอีละ Syartu sighatil ila'i syarat sighah ila เงื่อนไขของคำพูดที่จะเป็นอีละนะครับ Lafzun yush'iru bihi lafaz ก็เป็นคำพูด yush'iru yang memberi ketahui lah ia al-lafzu ก็คือคำพูดที่ให้รู้ bihi dengan dia dengan ila คำพูดที่ให้รู้ว่าสาบานนะครับ อาจจะเป็นภาษาอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าเขาเข้าใจนะครับ คนฟังก็เข้าใจ ตัวเองก็เข้าใจนะครับ เป็นคำพูดนั้นก็เป็นนะครับ อีละ หัวข้อต่อไปนะครับ Syurutuz zauji al-muli Syurutuz zauji al-muli segala syarat suami yang maila เงื่อนไขของสามีที่ทำการอีละ ทำการสาบานนะครับ Isnani ialah dua perkara สองประการนะครับ ประการที่หนึ่ง Imkanu wat'ihi mungkin watinya az-zauji หนึ่ง สามีนั้นจะต้องเป็นผู้มีความสามารถในการมีเพศสัมพันธ์ มีความสามารถในการมีเพศสัมพันธ์นะครับ ถ้าหากว่าไม่มีความสามารถอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่เป็นนะครับ อีละ อันนี้มีความสามารถในการมีเพศสัมพันธ์ แต่เขาสาบานว่าจะไม่มีเพศสัมพันธ์ ละทิ้งการมีเพศสัมพันธ์มากกว่า 4 เดือนนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่ง สามีจะต้องมีความสามารถในการมีเพศสัมพันธ์ สอง Wa sihhatu talaqihi dan sah talaknya az-zauji ประการที่สอง สามีจะต้องเป็นผู้ที่สามารถหย่าร้างภรรยาได้ ก็คือไม่ใช่เด็ก ไม่ใช่คนบ้านะครับ สองประการนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อต่อไปหน้าที่ 160 นะครับ Syartuz zaujati al-mula min wat'iha syarat isteri yang diila daripada watinya az-zaujati เงื่อนไขของภรรยา ที่ถูกสาบาน ละทิ้งการมีเพศสัมพันธ์นะครับ ชารตุ ซาวญะติลมูลามินวัตอิฮา ชาราตเงื่อนไข อัซซาวญะตี isteri อัลมูลา yang diilak เงื่อนไขของภรรยาที่ถูกสาบานมินวัตอิฮา daripada mewati akan dia az-zauji จากการมีเพศสัมพันธ์เงื่อนไขก็ข้อเดียวนะครับอิมกานูฮู mungkin nyo wat'iha ก็คือภรรยานั้นเป็นผู้ที่ สามารถ มีเพศสัมพันธ์ได้ นะครับเป็นภรรยาที่ มีความสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับ ก็คือ เป็นภรรยาที่ไม่ใช่ว่าไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ อันนี้ก็ไม่ซอฮ์เหมือนกันนะครับ เช่นภรรยาที่ ผิดรูปไปนะครับอันนี้ อวัยวะเพศผิดรูปไปนะครับ เช่นรอตะเกาะกรณะอย่างนี้ นะครับ ก็ไม่ซอฮ์นะครับอันนั้น แต่นี้ภรรยาก็สามารถ ปกติทั่วไปนะครับ เอาต่อไปนะครับหัวข้อต่อไปซูเราะตุลอีลาอี รูปแบบของอีละหรือว่าตัวอย่างของอีละนะครับซูเราะตุลอีลาอี รูปแบบหรือว่าตัวอย่างของอีละนะครับอายากูลาไซดุน bahwa berkatalah oleh Zaid ยกตัวอย่างไซด์พูดลิซาวญาติฮี bagi isterinya Zaid Zaid พูดกับภรรยาของเขา ไซด์ว่ายังไงวัลลอฮีนี่วัลลอฮีคำว่าวัลลอฮีนี่เขาเรียกว่า mahlufun al-abi mahlufun bi ก็คือสิ่งที่นำสาบานก็คือชื่อของอัลลอฮ์ ลา อาตออูกี ลาอาตออูกีลานี่ก็คือ ลานี่ก็คือ mahlufun อะไร ลาอาตออูกีนี่ก็คือ mahlufun อะไร วัลลอฮิขอสาบานกับอัลลอฮ์ลาอาตออูกี tiada mewati lah oleh aku akan dikau hei isteri ขอสาบานกับอัลลอฮ์ฉันจะไม่มีเพศสัมพันธ์กับเธอ เอาวัลลอฮิหรือว่ากล่าวนี้วัลลอฮิขอสาบานกับอัลลอฮ์ลาอาตออูกีคอมซาตาอัชอูริน คอมซาตาอัชอูริน Tiada mewati lah oleh aku akan dikau 5 bulan. ขอสาบานกับอัลลอฮ์จะไม่ร่วมหลับนอนหรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับเธอ5 เดือนนะครับก็ หมายถึงว่าครบนะครับ5 เดือนก็มุดดะห์ระยะเวลาต้องเกิน4 เดือนอันนี้5 เดือนก็เป็นนะครับดูนะครับฮุกมอีละว่าอย่างไรนะครับหัวข้อต่อไปนะครับฮุกมุลอีลาอีฮุกมอีละ ฮุกมุลอีลาอีอัตตะฮรีมุฮุกมอีละอัตตะฮรีมุฮารัมนะครับ อันนี้สำหรับ สามีที่ พูด อีละสาบานอย่างนี้ฮุกมถือว่าฮารัมนะครับ ดูนะครับเลข2นะครับกีลา บางอุลามะบอกว่ากาบีรอตุน เป็นบาปใหญ่นะครับวากีลาบางอุลามะบอกว่าซอกีรอตุนเป็นบาปเล็กนะครับ แล้วก็ ทำไมครับฮารัมวาอิลลาตุตตะฮรีมี dan ilat haram สาเหตุที่ฮารัมนะครับก็คืออัลอีซาอู menyakit hati akan isteri ก็คือทำให้ ภรรยาเจ็บใจนะครับช้ำน้ำใจนะครับอันนี้ก็ฮารัม วะอันนะลิซซาวญะตีมุตาบะละตัซซาวจีบะ บะดังกิฎออิลมุดดะติ ว่าอันเมื่อไรที่นี้ฮุกมฮารัมนะครับการอิละแต่เมื่อไรที่เกิดการอิละขึ้นมานะครับสาบานขึ้นมา จะทำยังไงนะครับดูวะอันนาลิซาวญาติ dan bahawasa harus bagi isteri และแท้จริง harus สำหรับ ภรรยานะครับ อันนี้ harus นะครับสำหรับภรรยามุตอ ลาบาตาซาวจี menuntut akan suami ขอ กับสามีนะครับ ขอสามีนะครับขอกับสามี ขอนี้บะดังกีดออิลมุดดาตี kemudian daripada selesai masa หลังจากครบเวลากำหนด ครบกำหนดก็คือ4 เดือนนะครับหรือว่ามากกว่า4 เดือน หรือว่า5 เดือนเหมือนในตัวอย่างนะครับ อันนี้ฮารอสสำหรับภรรยาขอนี้เบลไพอาตีขอกับอะไรครับอันนี้ตาลุที่มุตอลาบาตะก็คือบิลไพอาตี dengan rujuk kepada wati ขอให้มีเพศสัมพันธ์ได้นะครับบิลไพอาตี เลข4ไพอาตีเลข4บรรทัดกลางล่างสักนิดนะครับก็คือวาฮิยาอัรรุจูอูอิลัลวัตอี รอญะ kepada wati ก็คือขอให้ กลับมามีเพศสัมพันธ์ เหมือนเดิมเมื่อไรที่ครบกำหนดเวลา อันนี้ฮารอสนะครับสำหรับภรรยานะครับ Awit talaqi, awit talaqi atau tolok หรือว่าขอให้หย่าร้างนะครับ ขอให้หย่าร้างก็ได้ Harus ภรรยานะครับ เมื่อไรที่สามีครบกำหนดเวลาการสาบานนะครับ เช่น 5 เดือนนะครับ ครบ 5 เดือนแล้ว harus สำหรับภรรยาที่ขอให้มีเพศสัมพันธ์ได้นะครับ หรือว่าขอให้หย่านะครับได้ ขอประการหนึ่งประการใดนะครับ อันนี้คืนดีมามีเพศสัมพันธ์เหมือนเดิม หรือว่าขอให้หย่าร้างได้ ถ้าสมมุติว่าสามีไม่เอาทั้งคู่นะครับ กลับมีเพศสัมพันธ์ก็ไม่รับนะครับ หรือว่าหย่าร้างก็ไม่ทำนะครับ Wa anna lil hakimi, dan bahawasa harus bagi hakim. Harus สำหรับฮากิมนะครับ ผู้พิพากษานะครับ บ้านเราก็ประธานจังหวัดนะครับ หรือว่าอิหมัมนะครับ อันนี้ภรรยาก็จะต้องไปฟ้องที่อิหมัมหรือว่าประธานจังหวัดนะครับ Harus อะไรครับทำ At-tatliqa alaihi, matolok di atasnya, di atas az-zauji. ก็คือทำการหย่าแทนสามีได้นะครับ Harus นะครับ ฮากิมสามารถ ผู้พิพากษาสามารถฮุกกลมตัดสินให้หย่าได้นะครับ ให้หย่าได้นะครับ เมื่อไรครับ ที่ว่า harus สำหรับผู้พิพากษา ฮากิม ประธานจังหวัด หรือว่าอิหมัม Izamtana'a minhuma, apabila menegahlah ia az-zauju, เมื่อไรที่สามีนี้ห้ามหรือว่าไม่เอา ปฏิเสธ minhuma daripada keduanya al-fai'ati awit talaqi, ปฏิเสธจากการคืนดี มีเพศสัมพันธ์ หรือว่าหย่าร้าง สามีไม่ทำอะไรในหนึ่งจากสองประการ ก็ harus สำหรับภรรยาไปบอกกล่าว หรือว่าไปขอกับผู้พิพากษา ประธานจังหวัด หรือว่าอิหมัม ให้ตอเลาะได้นะครับ อันนี้ก็เรื่องอีละนะครับ แต่ถ้าหากว่าสมมุติว่าสามีนี้สาบานว่าจะไม่ร่วมหลับนอนหรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับภรรยา 5 เดือน สมมุติว่าไม่ครบ 5 เดือน แล้วก็ไปมีเพศสัมพันธ์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจะต้องจ่ายกัฟฟาเราะห์นะครับ ถ้ายังไม่ครบนะครับ ถ้าครบนี่ไม่ต้องจ่ายกัฟฟาเราะห์ จะคืนดีก็ได้ หรือว่าจะตอเลาะก็ได้ ให้เลือกสองนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ครบ ไม่ครบ เช่น5เดือนเหมือนในตัวอย่างนะครับไม่ครบ5เดือนถึง3เดือนก็ไปมีเพศสัมพันธ์แล้วเขาเรียกว่าจะต้องจ่ายกับภาระนะครับค่าปรับนะครับ ค่าปรับการสาบานนะครับค่าปรับก็มี3ข้อด้วยกันนะครับ1นะครับ1จะต้องเลี้ยงอาหารคนยากจน10คนนะครับ นั่นคือจ่ายค่าปรับหรือว่าให้เครื่องนุ่งห่มนะครับเสื้อผ้าแก่ผู้ยากจนนะครับ10คน หรือว่าปล่อยทาสให้เป็นอิสระ1คนแต่สมัยนี้เรื่องปล่อยทาสนี้ ไม่มีนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่มีเงินนะครับจะเลี้ยงอาหารคนยากจน10คนก็ไม่มีนะครับจะให้เสื้อผ้าแก่คนยากจน10คนก็ไม่มีนะครับอันนี้จะต้องถือศีลอด3เดือนนะครับไอ้3วันนะครับไม่ใช่3เดือนขอโทษด้วยนะครับ3วันนะครับจะต้องถือศีลอด3วันนะครับ อันนี้ก็เรื่องอีละนะครับเขาเรียกว่ากัฟฟาเราะห์ของการสาบานเหมือนกับฟาเราะห์ของการสาบานอื่นๆเหมือนกันนะครับถ้าสมมุติว่าเราไปทำในสิ่งที่เราสาบานนะครับไว้ก็จะต้องจ่ายกัฟฟาเราะห์ก็คือเลี้ยงอาหาร ผู้ยากจน10คน หรือว่าให้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับแก่ผู้ยากจน10คนหรือว่าปล่อยทาสให้เป็นอิสระนะครับ1คนนะครับถ้าไม่มีความสามารถอันหนึ่งอันใดใน3อันนะครับ เราปล่อยทาสนี้แน่นอนอยู่แล้วไม่มีความสามารถ เลี้ยงอาหารก็ไม่มีเงินนะครับให้เสื้อผ้าแก่ผู้ยากจนก็ไม่มีเงินนะครับก็จะต้องถือศีลอด3วันนะครับ อันนี้เรื่องอีละนะครับก็จบเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์